สวัสดีครับสวัสดีเพื่อนๆนะ FC แฟนเพจ ครับ วันนี้ พบกับลุงคอฟฟี่ นะครับผม วันนี้ลุงคอฟฟี่จะมาสาธิต อะไรให้ เพื่อนๆสมาชิก ได้ดูกันครับผม วันนี้ ลุงคอฟฟี่จะมาสาธิตนะครับผม สูตรที่กำลัง ฮิตอยู่ตอนนี้นะครับ ผม โกโก้นมหมีนะครับ โกโก้นมหมีแล้วก็ จะเป็น กาแฟนมหมีนะครับ ผม นมหมีก็ เนี่ยครับนมหมี เราจะมาผสมกับ โกโก้นะครับ เพื่อนๆสมาชิกแฟนเพจ นะครับผม ก็ คอยดูนะครับ ว่า มีส่วนผสมอะไรบ้างนะครับผม นะครับก่อนดูคลิปก็นะครับผมก็ เหมือนเดิมครับผม ก่อนดูคลิปก็ นะครับ ก่อนดูคลิปก็เหมือนเดิมครับฝากกดไลค์กดแชร์นะครับ และกดติดตามนะครับ ผม พบกับลุงคอฟฟี่ ได้ทั้ง YouTube และ Facebook Fanpage นะครับผม ฝากเป็นกำลังใจช่วยกดไลค์กดแชร์และกดติดตาม ให้ด้วยนะครับผม ลุงคอฟฟี่ก็จะมาสาธิตสูตรเครื่องดื่มต่างๆนะครับผมเพื่อเป็นแนวทางนะครับในการเสริมสร้างอาชีพนะครับผม นะครับ หรือจะไว้ ทำกินเองที่บ้าน หรือจะไปประกอบอาชีพก็ได้เด้อ นะครับผม ค่อยๆดูไปก็สามารถนำไปประกอบอาชีพได้นะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันครับว่า สูตร โกโก้นมหมีจะทำยังไงครับ นะครับมีส่วนผสมอะไรบ้างนะครับ เดี๋ยวคอยดูกันนะครับ ปรับกล้องหน่อยนะครับ มาเลย มาเลยครับเพื่อนเพื่อน เพื่อน FC ทุกท่านนะครับผม มาดูวิธีชง นะครับ นมหมีโกโก้นะครับผม นะครับนมหมีโกโก้หรือโกโก้นมหมีนะครับผม นะครับ อันนี้เป็น นมหมี หรือ ดั้งเดิมนะครับผมรสดั้งเดิมนะครับหวาน จะออกหวานน้อยๆนะครับหวานมันนะครับผมนะครับรสนมหมีดั้งเดิมนะครับผม นะครับ ก็ นำนมหมีก่อนนะครับผม นะครับ นมหมีนะครับผม นี่เลยครับ นำนมหมีใส่ไปก่อนเลยนะครับ นะครับนำนมหมีใส่แก้วไปก่อนเลยนะครับ นะครับ แล้วก็เรามาผสม ส่วนผสมของโกโก้นะครับผม นะครับ เราก็ใช้ นะครับผม ใช้นมข้น 50 ml นะครับ นมข้น 50 ml นะครับ นมข้น 50 ml นะครับผม 50 ml นะครับสำหรับนมข้น นะครับผม แล้วก็เพิ่มไปอีก 20 ml นะครับเป็น 70 ml นะครับผม นะครับเท่ากับ 70 ml ใช้นมข้น 70 ml นะครับผม นะครับ ปาดให้หมดนะครับผม ครับผม แล้วก็ใช้ผงโกโก้ครับ ผงโกโก้ 30 กรัมนะครับผมผงโกโก้นะครับ30 กรัมนะครับ นะครับ30 กรัม ประมาณนะครับ30 กรัมนะครับ นะครับ ช้อนละ10 กรัมครับ นะครับผม แล้วก็ เราก็นำส่วนผสมมา คนให้เข้ากันนะครับผม โดยไม่ต้องเติมน้ำร้อนนะครับผม คนให้เข้ากันนะครับถ้าเกิดมันเหนียวมากหรือแห้งมากก็เราก็ เติมนมสด ลงไปหน่อยครับผม นะครับ เติมนมสดลงไปหน่อยนึง นะครับผม นี่ครับแล้วเราก็คนให้เข้ากันนะครับผม นะครับอันนี้คือส่วนผสมของ โกโก้นะครับ โกโก้นมหมีหรือนมหมีโกโก้นะครับที่เป็นสูตรกำลังฮอตฮิตอยู่ตอนนี้ครับผม นะครับ ผม นี่ครับเพื่อนๆนี่นะครับ เราคนเข้ากันแล้วนะครับผม นะครับเราก็จะได้ออกมา ในรูปแบบนะครับ โกโก้ เหนียวนะครับโกโก้เหนียวโกโก้นมเหนียว นะครับผม นะครับ โกโก้นมเหนียวนะครับ สูตรนี้ กำลังดังนะครับผม นะครับเพื่อนๆก็ลองไปทำกินได้นะครับแต่ทำขายก็ได้นะครับก็ บางที่ก็ ขาย50นะครับ แต่ ราคาพื้นฐานคือ35นะครับผมเพราะนมหมีก็ กระป๋องละ10 บาทนะครับบวกนมข้น70 ml นะครับบวกนมสดนิดหน่อยโกโก้30 กรัมนะครับผม นะครับ นี่ครับเราก็จะได้โกโก้นมเหนียวนะครับผม นะครับเพื่อนๆนะครับ ระหว่างเราได้โกโก้นมเหนียวแล้วนะครับ เราก็นำ นมหมีนะครับนมหมีคือนี่นะครับผมนมหมี ครับ ใส่แก้วนะครับแล้วก็ตักน้ำแข็งใส่ครับผม นี่เลยครับ เราก็ตักน้ำแข็งใส่แก้วให้คุณปูนะครับ นะครับ อย่างนี้ครับผม นะครับแล้วเราก็ โรยนมเหนียวนะครับ เห็นไหมครับผม เราก็ โรยนมเหนียว ใส่ไปเลยนะครับผม ครับ เห็นไหมครับผม นี่ครับ ค่อยๆใส่นะครับผม นี่ครับ เราก็จะได้ นะครับโกโก้นมเหนียว นี่นะครับผมโกโก้นมเหนียว นะครับเดี๋ยวนมเหนียวก็จะค่อยๆไหลซึมลงไปหา นมหมีนะครับผม นะครับผม เพื่อนๆดูได้เลยนะครับ นี่ครับผม โกโก้นมเหนียวนะครับ สูตรที่กำลังฮอตฮิตอยู่ตอนนี้นะครับผม นะเพื่อนๆลองเอาไปทำกินกันได้นะครับผม ดูนะครับ โกโก้จะค่อยๆไหลลงไปหานมเหนียวครับ นะครับ ครับโกโก้จะค่อยๆไหล สูตรนี้ นะครับ ลองทำกินกันได้นะครับ นะครับผม นะครับ นี่ครับ ยังไม่หมดอีกหน่อยนะครับผมนี่นะครับผม นะครับ โกโก้นมเหนียว นะครับผมหรือ โกโก้นะครับ หรือโกโก้นมหมีครับผม นมหมีโกโก้ ได้ทั้งสองอย่างนะครับผมนี่ครับ เราก็จะนี่ครับ เราก็จะได้นมเหนียว จะเหนียวนะครับ โกโก้เราจะเหนียวนะครับผม โดยที่เราไม่ต้องไปใช้ อะไรที่ทำให้เหนียวนะครับ เพียงแต่นำโกโก้มาผสมกับ นมข้นนะครับผมนมข้น 70 ml นะครับผมบวกโกโก้30 กรัมนะครับผม นะครับผม นี่ครับเราก็จะได้ นมเหนียวโกนมหมีโกโก้ครับผมโทษทีนมหมีโกโก้นะครับผมนะครับ